ผมบาทนึงก็
จับได้แล้วนะครับ ตอนนี้
มันเต็มมือ
ตัวใหญ่มาก
บนฟันครับ
แปดศอกนู่นละมั้งนะ
ไม้ก็กลัวจะหล่น
แน่นอนจริง
ไปเก๋พี่เอ๋พี่เอ๋ดูดิ
ให้หมอดูโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
เนี่ยแล้วมั้งเจ็บจับจับจับ เจ็บแล้ว เจ็บหลายเจ็บแล้วเจ็บหลายเจ็บตับ
มับ เรียบร้อย
ใหญ่อยู่เนี่ย
ไป
ถ่ายรูปหน่อยให้รูปลงโซเชียล
วัด
เอาเชือกออกหางเอาเชือกออกหาง เอาเชือกออกหาง
หาหน้าไม่ เพิ่นกินได้เลย
ประมาณ
เจ้าขาเขาทั้ง
ใหญ่อยู่เนี่ย
เจ้าขาทั้ง
3 เมตร
เจ้าขาทั้งหมด
ถึง3 เมตรไหมวัดดูดิ
อ้าวครับใครจะจับก่อนนะครับ สัมผัสเบา
จับหน่อยจับหน่อย
ถ่ายคลิปลงโซเชียลหน่อย ตัวจริงเปล่าวะ
โอ้โห
เบาๆของจริงของจริง
เอาโยมมาจับ
ไหนลองวัดดู พี่เอ๋พี่เอ๋
ประมาณ3 เมตรได้
3 เมตรกว่า
วัดตัว
นะครับ
เจ้าหัวปลายหัวเขา
เดี๋ยว
วันนี้310น่าจะมาครับ
3 เมตร 16 3 เมตร 20
3 เมตร 20
รูปอย่ารูปสวนเกตนะครับรูปไปเก็บเบาๆสัมผัสเขาเบาๆนะครับ
อ๋อเบาๆโอ้ใหญ่แท้ ใหญ่มากครับ
กลางกลาง